คลิปนี้จะพูดถึง ลิงตัวหนึ่งที่มีชีวิตที่น่าสนใจมาก ลิงที่เคยพยายามที่จะเป็นจ่าฝูง ลิงที่ มีแผลฉกรรจ์บนหัว ลิงที่เคยปากแหว่ง ลิงที่เคยเกือบเส้นเอ็นขาขาด ลิงที่เคยเกือบเสียถุงอัณฑะ ลิงตัวนั้นที่ผมพูดถึงก็คือ Truman นั่นเอง Truman เป็นลิงที่อยู่ในฝูงที่เราวิจัยตั้งแต่แรกๆ อยู่มา ช่วงหนึ่งที่ Truman เป็นวัยรุ่น ร่างกายเขาก็พร้อม ฮอร์โมนที่สูงขึ้นใน ช่วงนั้น Truman ก็ พร้อมที่จะต่อสู้ แล้วก็ ต้องการเปลี่ยนแปลง อันดับทางสังคมในฝูง การต่อสู้จึงเกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่ง่ายนัก เพราะว่าจ่าฝูงในขณะนั้นก็คือร็อกกี้ ซึ่งร็อกกี้นั้นก็มีอะคิลิสเป็นมือขวา การทำงานร่วมกัน ระหว่างสองตัวนี้ ค่อนข้างจะสามัคคีกันมาก ดังนั้นการที่จะล้ม จ่าฝูงไม่ใช่เรื่องง่าย การต่อสู้มักจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่มีการต่อสู้ก็จะมีตัวผู้อื่นเข้ามาช่วย ข้อนี้ทำให้ Truman ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบเนื่องจากว่าเพื่อนของ Truman เองก็ไม่ได้มีมาก จนกระทั่ง การต่อสู้นั้นก็ ยืดเยื้อ เป็นเวลา หลายวัน Truman ก็มี การบาดเจ็บมากขึ้น สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ Truman ทำได้คือการ ออกจากฝูงหรือย้ายออกจากฝูงนั่นเอง นั่นเป็นการเริ่มต้นของการ แยกฝูง Truman ออกจากฝูงพร้อมกับ ตัวเมียและครอบครัวของตัวเมีย อีกหลายตัว แยกไปเป็นกลุ่มย่อย ทีนี้ พอแยกไปเป็นกลุ่มย่อยแล้ว Truman ก็ได้เป็นจ่าฝูงสมใจ ได้เป็นจ่าฝูง แล้วก็มีตัวผู้ อีก 2-3 ตัวย้ายไปกับ Truman แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก เพราะว่าด้วยจำนวน สมาชิกที่น้อย แล้วก็ ตัวผู้ภายในฝูงเอง ต่างตัวต่างก็ต้องการมีอันดับที่สูงเหมือนกัน ดังนั้น การต่อสู้กันระหว่างในกลุ่มเล็กก็เกิดขึ้นอีก Truman ย้ายฝูงไป แล้วก็มีโบนาโบตามไป แล้วก็มีเรนตามไป มีบานาน่า แล้วก็น้องๆของบานาน่า ก็มีเงาะ แล้วก็พัพยาตามไป ทีนี้ การต่อสู้ดำเนินไประหว่าง Truman และโบนาโบ การต่อสู้ ครั้งนั้นทำให้ Truman มีบาดแผลตรง บริเวณ ถุงอัณฑะ ฉีกขาด แผลค่อนข้างจะกว้าง ซึ่ง การต่อสู้ครั้งนั้นทำให้ Truman ตกอันดับ และมาเป็นโบนาโบในช่วงสั้นๆเหมือนกัน เรนก็มาเป็นจ่าฝูงต่อจากนั้นไป ช่วงที่ Truman บาดเจ็บนั้นเป็นช่วงที่ฤดูผสมพันธุ์พอดี มันก็เลยส่งผลให้ว่า Truman ไม่สามารถผสมพันธุ์กับ ตัวเมียได้เลยในช่วงฤดูผสมพันธุ์นั้นทั้งฤดู เราเองก็คิดว่ามันน่าจะรอดยากมาก ก็มี ลิงตัวหนึ่งที่คอย ทำความสะอาดและก็คอยดูแล Truman มาตลอดก็คือบานาน่า ซึ่งบานาน่าเองก็เป็น ลิงที่ Truman เองก็ ดูแลกันมาตั้งแต่เด็ก พอผ่านช่วงฤดูนั้นไป Truman พลาดหวังจากการ เป็นจ่าฝูงใน กลุ่มใหญ่ ถึงแล้วก็ได้มาเป็นจ่าฝูงในกลุ่มย่อย ได้สักพักแล้วก็ต้องตกอันดับมาอีก Truman ก็ย้ายฝูงมาอยู่กับอีกฝูงหนึ่ง ซึ่งก็เป็นฝูงของทาริมนั่นเอง ทาริมเป็นจ่าฝูงแหละตอนนั้น การย้ายฝูงนั้น มันทำให้ อันดับที่ว่าเราไม่ดีอยู่แล้ว เราไปอยู่ฝูงใหม่ อันดับเรายิ่ง ต่ำลงไป เพราะว่าเราไม่มีเพื่อน เราต้องหาเพื่อน ไม่มีคน support นั่นคือจุดยาก แต่ก็ Truman ก็อยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีการต่อสู้มาโดยตลอด Truman ทำให้เรารู้ว่า เมื่อเรา ทำอะไรสักอย่าง หนึ่ง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดี สิ่งไม่ดี สิ่งที่เล็กแค่ไหน หรือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันจะมีผลตามมา ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งกับชีวิตเรา แก่นแท้ของชีวิตอาจไม่ใช่การได้เป็นจ่าฝูง การอยู่ลำดับสูง แต่อาจเป็นการ ที่อยู่ในจุดที่เราสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข หรืออยู่ได้โดยไม่เดือดร้อนจนเกินไป ไม่ต้องเบียดเบียนใคร และไม่มีใครมาเบียดเบียนเรา ก็เหมือนกับชีวิตคนเรา อาจไม่ใช่หน้าที่การงานที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่การมีเงินทองที่มากมาย แต่อาจเป็นการมีชีวิตที่พอประมาณ พอเพียง มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณที่รับฟัง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ